สวัสดีค่ะมาพูดถึงเรื่องการเงินกันต่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณคุณคนไหนนะที่สนใจในเรื่องของการเงินใน channel ของ siradong เนี่ยแยกออกมาเป็นอีก playlist หนึ่งเลยนะคะ เรียกว่าหรรษาการเงินนะคะ เพราะคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจนะแล้วก็มองเงินในอีกแบบแง่มุมนึงเนี่ย การเงินเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะแล้วก็น่าสนใจนะคะ เราก็ทำได้จริงนะคะข้อวันนี้นะคะเป็นเรื่องของหนี้เหมือนกันไหมคะที่คิดว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
หัว เป็นนะ
ใครๆเขาก็มีหนี้กัน การที่เขาไปกู้ยืมเงินมานะคะ มาทำธุรกิจการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ การยืมเงินเรียน การยืมอะไรใครก็ตามทั้งในระบบนอกระบบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำมันก็ไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ลุงเดฟพูดเลย เพราะว่าสังคมปัจจุบันนะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยถูกหล่อหลอมนะคะ ถูกปลูกฝังความคิดนะคะ ความเข้าใจว่าการเป็นหนี้เป็นเรื่องธรรมดา ลุงเดฟบอกว่ามันเป็นความเชื่อผิดๆที่คิดว่าการมีหนี้เป็นเครื่องมือนะคะ ในการที่จะทำให้เราไปสู่ความร่ำรวย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุงเดฟบอกว่าการเป็นหนี้นะคะ เป็นการนำชีวิตเราเนี่ยเข้าไปสู่ความเสี่ยงนะคะ ความจริงแล้วมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ return นะ เราจะได้คืนมาจริง ๆ หรือเปล่ามากแค่ไหนนะคะ การเป็นหนี้ก็เหมือนกัน คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าเราสามารถแก้หนี้ล้างหนี้ได้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหน หรือว่าต้องจ่ายเพิ่มแค่ไหนในการที่จะล้างหนี้นะคะทำไมคนเป็นหนี้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยลุงเดฟบอกว่าเป็นเพราะว่าทุกคนนะคะ มีเด็กตัวน้อยๆในตัวเราเองนะคะ เคยเห็นไหมเวลาเราไปเดินแบบพวก shopping center นะคะ หรือว่าไปซื้อของตามห้างอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราจะเห็นเด็กแบบ toddler นะลงไปดิ้นพลาดๆนะ หรือว่าไปยืนตะโกนร้องบอกพ่อแม่นะคะว่า I want it I want it I want it now นะคะ ก็คือจะเอาตอนนี้นะคะ แล้วก็ลงแบบว่าไปยืนยืนกรี๊ดๆแล้วก็ลงไปดิ้นพลาดๆลุงเนบอกว่าเหมือนกันนะ
เนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะโตกันแล้วเนี่ย ข้างในหัวใจเราเนี่ย ในความคิดของเราเนี่ย มันมีไอ้เจ้าเด็กตัวน้อยๆนะอยู่ในตัวทุกคนนะคะ การที่เราอยากได้ของณตอนนั้นเลย เดี๋ยวนั้นเลยเนี่ยนะคะ มันเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราเป็นหนี้นะคะนำเงินอนาคตมาใช้นะคะลุงเดฟก็ให้ตัวอย่างง่ายๆเลย
นะคะ
อย่างเช่นการซื้ออ่า dryer เนาะเครื่องอบผ้า สมมติว่าเครื่องอบผ้าเนี่ยราคาแค่ประมาณ สามร้อย เหรียญนะคะแต่ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่มีเงินพอในการจ่ายเงิน
แต่
สามร้อย เหรียญตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการอาจจะแบบว่ามันเป็นลักษณะโปรโมชั่นของการขายเนาะแบบว่า rent to own ก็เหมือนกับว่าเรายืมก่อนแล้วพอตอนสุดท้ายเราจ่ายเงินเพื่อให้ได้ของเป็นของเรานะคะ
ก็คือ
หรือว่าการที่อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามโปรโมชั่นในการขายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะได้บอกว่าทำไมไม่รออีกสักหน่อย
ลุง
ถ้าเกิดว่าเราทำ budget ดีๆนะ เก็บเงินไว้อาจจะแค่ประมาณแบบ ห้าสิบ เหรียญต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะหกอาทิตย์เราก็สามารถซื้อ
คะ
dryer ชิ้นนั้นนะโดยการใช้เงินสดได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่รอนะคะ ลุงเดฟบอกว่าเป็นเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการอ่า live it now ก็คืออยู่กับตอนนี้นะคะพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ซื้อตอนนี้เลยอะไรเงี้ยนะซึ่งตัวเองเนี่ยเข้าใจเลยเพราะเวลาอยากได้ของแบบพวกของแบรนด์เนมใหม่ๆโดยเฉพาะแบบบางทีเราเห็นแบบอู้ในโลกโซเชียลนะเราอยากได้นะคะเราก็จะเทคบอกเลยน้องเอเซฉันอยากได้ตอนนี้นะเวลาไม่ได้เนี่ยรู้สึกจะโกรธนะมันจะฉันอยากได้อะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันขาดวุฒิภาวะนะก็คือมันไม่โตนะคะมันมีความเป็นเด็กที่แบบไม่โตเป็นผู้ใหญ่เพียงพอนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถมีความแบบเขาเรียกอดทนอดกลั้นทนรออะไรพวกนี้ได้นะคะซึ่งอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีมากนะคะสามารถก่อหนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วอย่างที่บอกนะทุกคนคิดว่าโอ้พรุ่งนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ซื้อตอนนี้เลยแต่อย่างที่เคยเล่าในคลิปเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมถึงอยากจะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการเก็บเงินเกษียณอะไรเงี้ยนะคะเพราะในความเป็นจริงนะคะคนส่วนใหญ่ไม่ตายพรุ่งนี้นะคะคนส่วนใหญ่มีชีวิตยืนยาวมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะมีเงินเพียงพอนะในการที่จะมีชีวิตช่วงเกษียณเนี่ยหลังทำงานหลังที่แบบเราเขาเรียกหยุดทำงานแล้วเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะการคิดว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ซื้อวันนี้ดีกว่าเนี่ยอย่าคิดนะคะตัวเองนะผ่านจุดนั้นมานะคะในอนาคตจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีแนวคิดเกี่ยวกับคล้ายๆกับคนรุ่นใหม่หรือว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะคิดผิดแล้วก็หลงผิดไปแล้วก่อให้เกิดความผิดพลาดทางการเงินของตัวเองเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะจากโลกแบรนด์เนมนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในอนาคตนะแล้วลุงเดฟนะคะเขายังยกตัวอย่างในเรื่องของโปรโมชั่นเนาะโดยเฉพาะเป็นการซื้อขายในสังคมอเมริกันเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกเชื่อการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเช่าซื้อการผ่อนจ่ายการอะไรพวกนี้นะคะลุงเดฟบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ หลงเชื่อไปในโปรโมชั่นของการขายเนี่ยตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถจ่ายเงินได้นะคะไม่สามารถซื้อของชิ้นนั้นได้ตามข้อตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเนื่องจากว่ามันมีดอกเบี้ยที่แพงมากนะคะแล้วก็ไม่สามารถมีเงินสดเพียงพอที่จะจ่ายตอนสุดท้ายนะคะแล้วในส่วนของหนี้ที่ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาในปัจจุบันนะคะก็คือการที่เราผ่อนรถนะคะลุงเดฟเนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนในกรณีของการผ่อนรถนะคะลุงเดฟเขาบอกว่ารถเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เมื่อไหร่ที่เราขับออกจากร้านแล้วเนี่ยมูลค่าของของจะตกลงทันทีนะคะซึ่งก็เหมือนกับที่ออสเตรเลียนะก็คือพอเราซื้อรถใหม่ปุ๊บพอเราขับรถออกจากร้านปุ๊บเนี่ยนะคะราคาจะตกไปเลยประมาณ ห้าหกพัน เหรียญนะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะค่าใช้จ่ายอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเรื่องของการ registration อะไรทั้งหลายแหล่นะก็เท่าที่ผ่านมาในชีวิตตัวเองนะก็คือพอตรงสุดท้ายที่เราอยากจะขายรถเนี่ยราคาตกฮวบฮาบเลยนะคะลุงเดฟเนี่ยเขาสนับสนุนให้ซื้อรถมือสองที่ยังมีสภาพดีอยู่นะคะเนื่องจากว่าลุงเดฟบอกว่าการซื้อรถมือสองเนี่ยนะคะให้ใช้เงินสดซื้ออะไรที่เรา afford ได้ซื้ออะไรที่มันพอตัวเราลุงเดฟบอกว่าการซื้อรถมือสองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้รถคันนั้นไปตลอดชีวิตนะคะณวันนั้นที่เรามีเงินแค่ก้อนเล็กๆเนี่ยให้เราใช้เงินก้อนนี้นะคะในการซื้อรถ แต่เมื่อไหร่ที่ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ชีวิตมีการอัปเกรดขึ้น สามารถซื้อของที่ใหญ่ขึ้นได้ เมื่อถึงวันนั้นเนี่ยก็สามารถซื้อรถคันถัดไป แล้วลุงเดฟบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะในการผ่อนจ่ายรถเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อถึงวันที่เราผ่อนจ่ายรถหมดเนี่ยวันนั้นน่ะรถมูลค่าตกลงฮวบฮาบนะคะ ลุงเดฟเลยไม่สนับสนุนนะคะในการผ่อนซื้อรถแต่อย่างใดเลยนะคะ ในข้อนี้นะคะ คุณสามีของตัวเองเนี่ยซึ่งอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะในอดีตว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นหนี้อะไรเลยนะคะในชีวิต แต่ว่าเขามีความคิดที่แตกต่างจากลุงเดฟในเรื่องของรถนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าเขาเป็นคนชอบสองอย่างนะ ก็คือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วก็เป็นเรื่องของการอยู่อาศัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็คือเรื่องของรถนะคะ เขาชอบรถนะคะ เพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยนะเขาจะโอเคในการที่เป็นหนี้นะคะ แต่เขาจะมีกฎสองข้อนะคะ หนึ่ง การผ่อนรถคันนั้นนะคะ ต้องเป็นจำนวนที่เรา afford ได้สบายๆ ก็คือเป็นการผ่อนสบายๆนะคะ ก็เหมือนกับว่ารายได้เราเนี่ยมีมากเพียงพอนะคะ ที่จะผ่อนรถอ่าคันนั้นได้แล้วถ้าเกิดวันไหนที่เรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตนะ เรายังสามารถผ่อนรถคันนั้น สาม เดือน หก เดือนได้สบายๆนะคะ อันนี้คือกฎข้อแรก ข้อที่สอง เราควรจะมีเงินสดในมือนะคะ ราคาเท่ากับรถคันนั้น หรือมากกว่ารถคันนั้น ก่อนที่เราจะสามารถซื้อรถคันนั้นได้นะคะ แต่คุณสามีเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าที่ไม่อยากจะซื้อรถเงินสดตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะเราไม่ทราบว่าในช่วง สามสี่ ปีหลังจากที่เราซื้อรถคันนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะในชีวิต ดังนั้นคุณสามีเขาก็เลยอยากจะเก็บเงินสดนะคะไว้ในมือก่อน แต่เมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าพอมันผ่านไปประมาณปีสองปีแล้วชีวิตเรามั่นคงมากขึ้นนะคะ ถึงเวลาที่เขาพร้อมเนี่ยเขาก็จะจ่ายโปะนะรถคันนั้นให้หมดไปเลยนะคะ เอาตัวอย่างของตัวเองเลยนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือรถคันแรกที่เมียคุณสามีนะคะ เป็น Toyota ราฟ โฟร์ นะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวเองขับรถอ่าเป็น Toyota Echo นะคะ เป็นรถคันเล็กๆนะคุณแม่ซื้อให้นะคะ ตอนนั้นน่ะก็คือพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยคุณสามีกับตัวเองเนี่ยก็คือเอารถของที่คุณแม่ซื้อให้นะคะ ไปเทิร์นนะคะ แล้วคุณสามีนะคะเขาซื้อรถคันแรกตอนนั้นนะคือราคามันไม่ได้สูงมากสำหรับ Toyota ราฟ โฟร์ เขาใช้เงินสดนะคะในการซื้อรถคันนั้น เพราะฉะนั้นรถคันแรกด้วยกันเนี่ยคุณสามีซื้อเงินสดนะคะ รถคันที่สองหลังจากนั้นประมาณรู้สึกจะ สามสี่ ปีนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยคุณสามีเขาไม่ได้อยากจะซื้อรถคันใหม่ แต่ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะซื้อรถคันใหม่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเริ่มทำงานในโรงพยาบาลนะ มีรายได้ที่มั่นคงอะไรเงี้ยชีวิตดีขึ้นว่างั้นเถอะ แต่คุณสามีเขาไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ยอมให้ซื้อนะคะ เพราะเขาคิดว่ารายได้เราเนี่ยสามารถที่จะผ่อนได้ง่ายๆอะไรเงี้ยนะคะ ตัวเองก็เลยซื้อรถคันที่สองนะคะ รถคันที่สองเป็นรถเบนซ์นะคะ เป็น อ่า ซี สองร้อยนะคะ หลังจากที่ใช้ไปได้ประมาณแค่สองปีครึ่งนะคะ คุณสามีเขาก็ โปะนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วซาอีกนะคะ ตัวเองแหละอยากได้รถคันใหม่ ความจริงแล้วอยากเปลี่ยนเป็นเบนซ์อ่ารุ่นใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณสามีตอนนั้นเขาไม่อยากให้เราเปลี่ยนรถนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็มีการแบบคุยกันทะเลาะกันบ้าง อย่างที่บอกเวลาคุยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยจะทะเลาะกันในอดีตนะคะเขาไม่อยากให้เราเปลี่ยนรถ แต่เราเนี่ยร่ำๆจะเปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่าเราก็บอกว่าฉันสามารถผ่อนได้ถ้าเกิดฉันจะซื้อรถคันถัดไปมันมีโปรโมชั่นนู้นโปรโมชั่นนี้ฟรี service อีกอย่างนึงก็คือเวลารถมันอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ มันมีค่า service มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่ารถคันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีปัญหาน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยงงเหมือนกัน อันนี้จะบอกว่า thank God <laughs> พระเจ้าช่วยนะคะ เพราะว่าคุณสามีเนี่ยก็โทรมาบอกว่า เอ้ย ไปดูรถเถอะปะ ไม่ต้องไปเอาเบนซ์ละ เขาให้ไปซื้อรถในฝันเขานะคะ ก็คือรถ Porsche ก็คือ Porsche นะคะ ที่บ้านเราเขาเรียกกัน Porsche เนาะ แต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะรถสปอร์ตนะ เป็นลักษณะ Macan S นะคะ เป็น four wheel drive เพราะว่าคุณสามีเขาอยากได้ Macan S เขาไม่อยากได้รถสปอร์ตนะคะ ก็งงมากเลย เฮ้ย คุยกันเรื่องอยากได้เบนซ์คันใหม่ ให้เราไปดูรถ Porsche เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยไปได้คันถัดไปเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็ยังขับอยู่นะคะ ก็เลยเป็นรถ Porsche นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆก็คือเป็นลักษณะการผ่อนนะคะ แต่พออ่าสร้างบ้านเสร็จนะคะ ทุกอย่างลงตัวอะไรเงี้ยนะคะ มันถึงจุดที่เขาคิดว่าโอเคเขาพร้อมละนะคะ เขาก็เอาเงินโปะนะคะอ่ารถไอตัวที่ขับอยู่นะคะ รถ Porsche เนี่ย รถที่ขับทุกวันนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ติดหนี้แบงก์อะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือยังขับได้อยู่แล้วไม่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนรถนะคะ แต่ตอนนี้นะ ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนวิธีการคิดเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็ยังคิดว่าเอออยากจะทำ budget สักก้อนนะ อยากจะซื้อรถให้คุณสามีเพราะที่ผ่านมาเขาก็ซื้อรถที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โปะสุดท้ายส่งรถทุกครั้งเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะอยากซื้อรถให้เขาสักคันนะคะ อาจจะทำ budget ไว้เราก็แล้วแต่ว่าเขาอยากได้อะไร เพราะอย่างที่บอกเขาชอบรถนะคะ แล้วเขาก็เห็นร่ำๆว่าอาจจะเป็น Porsche Sport Car หรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่า Maserati นะ ก็เห็นเขาร่ำๆอยู่ก็เดี๋ยวดูๆไปก่อน ขอเก็บเงินสักระยะก่อนนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่ารถนะคะ ถ้าเกิดเป็นมือสองสภาพดีเนี่ยโอเคนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่เห็นคนอื่นๆนะรถมือสองส่วนใหญ่ที่ใช้กันเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะ แล้วก็เวลาเข้าศูนย์โดยเฉพาะที่ออสเตรเลียเนี่ยแพงมากนะคะ ส่วนตัวแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบรถมือสองเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าถ้าจะซื้อมือสองในอนาคตเนี่ยจะเป็นลักษณะรถ demo นะคะ ก็คือเป็นรถสำนักงานของแบรนด์นั้นๆเองอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan ที่จะซื้อรถคันใหม่แต่อย่างใดค่ะ และนั่นนะคะก็คือเป็นลักษณะของหนี้นะที่ลุงเดฟอธิบายให้ฟังนะคะแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะในเรื่องของการเป็นหนี้รถแต่อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่ากฎของคุณสามีเนี่ยเขาเคลียร์มากเลยว่ามันต้องเป็นอะไรที่เรา afford ได้นะคะ อย่าซื้อของเกินตัวนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราซื้อของเกินตัวเนี่ยจะทำให้เราเป็นหนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ มีอิสรภาพทางการเงินได้นะคะ ส่วนตัวแล้วนะผ่านจุดที่เป็นหนี้มา ความจริงแล้วจะเป็นเรื่องถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของหนี้บัตรเครดิตนะคะ อันนี้จะมาเล่าให้ฟังอย่างไม่อายเลยนะคะ และคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ความจริงแล้วตัวเองภูมิใจมากเลยที่ล้างหนี้บัตรเครดิตได้ในเวลาอันสั้นมากเลยนะคะ คิดว่าหลายๆคนนะมีความคิดเห็นที่แตกต่างในเรื่องของหนี้บัตรเครดิตนะคะ ก็ยังไงนะคะ คุยกันได้ข้างล่างนะคะ ก่อนจะพูดในเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันไม่ดีอย่างไรนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ผ่านจุดที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าล้างหมดเลยนะคะ ในอนาคตจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยว่าทำยังไงถึงล้างหนี้บัตรเครดิตหมดนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ